ตอนนี้เรากำลังจะไปดูกันนะครับ ว่าหมาตัวจริงจะกินนมของน้องบลิ้งค์หรือเปล่า มาแล้ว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  จะกินนมหรือเปล่า ลูลูกับป๊อกบา น้องบลิ้งค์เอานมมาให้นี่ กินปะกินปะอุ้ยอุ้ยพ่อแบงค์เห็นลิ้นน่ะ ลิ้นมันกินนมเรา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ก่อนนอนตอนเด็กๆเอาไว้ทำอะไรดี กินดีไหมไม่เอาไม่เอา อยากเล่นอะไรสนุกสนุกจังอ๋อ เอาไปบ้าหมา ดีกว่า กินไหม
โอ้โห น้องบลิ้งค์เล่นอะไรอยู่ลูก
หมากำลังกินนมอยู่
เจ้าหมาน้อยกินนม อันนี้เป็นขวดนมของน้องบลิ้งค์ตอนเด็กๆนี่นา เราไม่ได้ใช้แล้วเราก็ไม่ต้องทิ้งนะ เราเอามาเป็นของเล่นได้ เราเอาไปใส่นมจริงๆกันเลยไหม
ก่อน
เราจะได้ไปดูว่าหมากินหรือเปล่า
อ้าว
เอาไหมเอาไหมไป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 เอานมมา นมอยู่ไหน นมโรงเรียนของเก่าเราอะ ใช่ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเจ้าหมาน้อยจะกินหรือเปล่า
น่าจะกินละ
น่าจะกินเหรอ
อื
อื
ม
ม ว้าว หมุนให้แน่นๆเลย หมุนแน่นๆเลย จะได้ไม่หก ถ้าเราใส่นมแล้วอะเราก็เอานิ้วปิดตรงนี้นะ
เขย่าเขย่าเขย่า
ใช่ ให้นมมัน นมมันจะได้ไม่นอนก้น นี่ ตอนนี้น้องบลิ้งค์ก็ อ๋อ ต้องปิดฝาแบบนี้ โอ้โห บลิ้งค์มองกล้องหน่อย <laughs> เขย่าขวดนม ให้ตัวไหนกิน อุ้ยมีตัวหนึ่งเดินมาบลิ้งค์ ตัวนี้อยากกินนะบลิ้งค์ ให้ตัวเล็กก่อน ให้ตัวเล็กก่อน ตัวใหญ่หลบไปก่อน ตัวใหญ่อยากกินด้วยอะบลิ้งค์ ลองให้ตัวใหญ่กินก่อนสิ ตัวใหญ่มันเดินใหญ่เลยอะบลิ้งค์
อ๋อ
ฮะ
เอาอาหารหมา
มีอาหารหมาตัวใหญ่ ตัวใหญ่ต้องกินอาหารหมาใช่ไหมลูก โอ้ยเรามีอาหารหมาด้วย เอาอาหารหมามา เร็วๆ ตัวใหญ่มันเดินไม่หยุดเลยอะ โอ้โห บลิ้งค์เตรียมอาหารหมามาให้เจ้าตัวใหญ่เหรอ
อาหาร
ตอนนี้นะครับน้องบลิ้งค์ น้องบลิ้งค์เร็ว หมามันเริ่มกระเด้งแล้วบลิ้งค์ บลิ้งค์จับไว้ อื้อหือ พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวหมากินเยอะ เดี๋ยวหมาท้องแตก บลิ้งค์พอแล้วบลิ้งค์ อื้อหือ ปิดฝาไว้ อ่ะ ให้หมากิน เจ้าหมากินอาหารไหม หืม หรือว่าเจ้าหมาตัวโตก็อยากกินนมมาลูก โห ตอนนี้น้องบลิ้งค์กำลัง โห น้องบลิ้งค์ น้องบลิ้งค์จับไม่อยู่แล้ว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยบลิ้งค์ เมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะ
หมาเห่า
หมาเห่า หิวข้าว
หิวข้าวเออน่าจะหิหิวข้าวแล้ว
โอ้โห ไหนเดี๋ยวพ่อขอดูซิมันเห่าจริงๆไหมพ่อจะลองดูนะ เห่าหน่อยเจ้าหมา เอ้ยเห่าหน่อย เอ้าหมาไม่เห่าอ่ะบิงทำไงอ่ะ
เดี๋ยวก่อน
เห่าหน่อยบิงเฮ้ย <laughs> เห่าแล้ว เจ้าหมาน้อยเห่า
มันหิวข้าวอ่ะ
เหรอเดี๋ยวพ่อลอง
มันจะกินข้าวแล้วอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวพ่อจะใส่มือเลย อ่ะกินข้าว เฮ้ยกินเข้าไปแล้วอ่ะเฮ้ยกินเข้าไปแล้วเม็ดหนึ่งอยู่ตรงปากอะบิงลองหยิบออกมาสิระวังนะระวังมันกัดระวัง โอ้เวลาเราเวลาหมากินน่ะเราอย่าเอามือไปแย่งจากปากนะหมามันกัดเลยนะ โอ้โห เฮ้ย พ่อแบงค์คิดออกแล้วถ้าเราเอานมอ่ะเอานมนมนี่เอานมอันเนี้ยไปให้หมาลูลูกับป๊อกบากินกันไหม ลูลูกับป๊อกบาต้องชอบแน่ๆเลยไปไหมไปไหม ตอนนี้เรากำลังจะไปดูกันนะครับว่าหมาตัวจริงจะกินนมของน้องบิงหรือเปล่า น้องบิงไปแล้ว กินหรือเปล่ากินหรือเปล่าเรามาเรามาลุ้นกัน มาแล้ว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 จะกินนมหรือเปล่า ลูลูกับป๊อกบาน้องบิงเอานมมาให้นี่กินปะกินปะ อึ๊บอึ๊บอุ๊ยเลียใหญ่เลยเหมือนจะกินนะตรงไหนดีบิงตรงไหนดี อ๋อตรงนี้เรามีรู อุ้ยอุ้ยพ่อแบงค์เห็นลิ้นน่ะ ลิ้นมันกินนม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเห่ามันเห่าเจ้าตัวเล็กกันอ่ะ เฮ้ยมันนึกว่าเจ้าตัวเล็กเป็นของจริงอ่ะบิง เปิดซิเปิดซิ มันมองแล้วมันมองแล้ว โอ้มันมันเห่าจริงๆอ่ะ
ตัวนี้มันอยากเอาอ่ะมันอยากเอาอ่ะ
เหรอ อ๋อ มันนึกว่าลูกมันหรือเปล่า โอ้แอบไว้บิงแอบไว้เดี๋ยวมันเห่า เอาเอาเอาแอบไว้แอบมาตรงนี้เร็วบิงมันเห่าเร็วมันเห่า โอ้มันนึกว่ามันนึกว่าเจ้าตัวเล็กเนี่ยเป็นของจริงอ่ะมันเห่าเจ้าตัวเล็กใหญ่เลยอ่ะ อ๋อกินนมเยอะๆเลยนะ เราต้องเราต้องยกตูดสูงๆอย่างเงี้ย เออยกตูดไว้ กินนมกินนม
ได้ไหมอ่ะ ได้กันละ
อ่ะ ลองพี่ไบร์ทมั่งตามพี่ไบร์ทมั่งแบ่งกัน โอเคพี่ไบร์ทมาให้นมให้นมเจ้าป๊อกบาด้วยโอ้แบงค์เห็นลิ้นเลยอ่ะลิ้นเจ้าป๊อกบากินนมกันใหญ่เลย
ลิ้น
ผัดกันผัดกัน
เดี๋ยวไว้จะเอาเจ้าหมาตัวนี้ไปให้ลูกกับบอกบาดู
ระวังนะ มันจะเห่าหรือเปล่า เพราะว่ามันนึกว่าลูกมัน ไบร์ทลองวางดูสิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันนึกว่าลูกอะมันอยากออกมาหาลูกอะ ลองวางดูสิ เห่าใหญ่เลยอะ ใช่มันอยากดูลูกมันบายบายมา ขอขอลูกมันหน่อยเดี๋ยวพ่อแบงค์จะลองให้มันดม อ่ะเอาไหมเอาไหม ดมสิดมดม หูดมใหญ่เลย หูหนูจะเอาเหรอลูกหนูจะเอาเหรอ หูกระโดดใหญ่เลย
มันคิดว่าลูกมัน
มันนึกว่าลูกมันถ้าเราวางไว้ตรงนี้อ่ะ หูดูดิดูดิ จะตะกุยใหญ่เลยอ่ะ โหโหโหจะเอาลูกเหรอ
เมื่อกี้มันจับมือไปอะ
โหจะเอาลูกกันใหญ่เลยอ่ะ
แม่ดมแม่ดมแม่ดม
ไม่กินนมกันแล้วอ่ะเพราะว่าอยากได้ลูกตัวเล็กอ่ะ ไปไหนบิงไปไหน บิงไปไหน ไม่เอา
หนูจะป้อนน้ำ
อ๋อหนูจะป้อนนมหนูไม่อยากให้ลูกมันมา อ่ะป้อนนมต่อป้อนนมต่อ เฮ้ย <laughs> ไบร์ทแอบเอาลูกมาอีกแล้วเหรอ โอ้โห มันเอาขาออกมาตรงรูเลยอ่ะ <laughs> ไบร์ทไบร์ท ถ้าถ้าเราเอาเอาเจ้าตัวเล็กใส่ไปข้างในอ่ะ
โอ้โหหมากัดขาด
กัดขาดไหมเราลองไหม โอ้มันกัดอ่ะ มันกัดอ่ะมันไม่มันไม่เลี้ยงอ่ะมันกัด โอ้โอ้กัดหูกัดหู โอ้ยโดนกัดหูเลย บอสมา บอสซื้ออะไรมา
บอสบอสลองเอาบอสลองเอาอันนี้ถือถือให้ลูกกับบักป้าดูสิ
เฮ้ยบายบายมันกัดแรงมันกัดแรงพ่อแบงค์ว่ามันไม่เลี้ยงหรอกมันกัดจริงๆเมื่อกี้ เจ้าตัวเล็กโดนกัดหูเลย
เนี่ยบอสดูสิมันกินนมอ่ะ
แสดงว่าเจ้าหมาตัวเนี้ยเป็นหมาเป็นหมาที่ที่ดุเหมือนกันนะถ้าเจอหมาตัวเล็กอ่ะกัดเลยอ่ะ หมาตัวนี้ดุดุเหมือนกันใช่เหมือนแมวอ่ะถ้าแมวเจออ่ะแมวก็กัดเลยอ่ะ
เหมือนแมวอ่ะเหมือนแมวอ่ะ
เหมือนตอนแมวที่มันกัดนกอ่ะใช่ไหมไบร์ท
เหมือนตอนแมวอ่ะแมวไบร์ทอ่ะที่มันวิ่งวิ่งอ่ะที่มันวิ่งวิ่งผ่านหมา
หมาเห่าเลยใช่ไหม
ใช่มันห่างเลยอ่ะ
บิงบิงแล้วถ้าเราถ้าเราทำอย่างนี้อ่ะถ้าเราถ้าเราเปิดเปิดนมเลย
พ่อ พ่อ
มันจะได้กินง่ายๆบิงเราเปิดฝานมเลยเออเปิดฝานมแล้วก็ให้มันเลียเลยให้มันเลียอย่างเงี้ยให้มันเลียอย่างเงี้ย โอ้ยใช่ใช่แบบนี้กินง่าย โอ้แบบนี้กินง่ายโอ้นมหกนมหก โอ้โหนมกระเด็นนมกระเด็นโอ้ลิ้นมันเข้ามาในขวดนมเลยอะบิงเห็นยัง โอ้โหตอนนี้ตอนนี้เราเปิดฝานมเลยเจ้าหมาชอบเลยถ้าเราเปิดฝา
เอ้ยเออ
โอ้บิงปิดฝาดีกว่าเหรอเพราะว่านมมันจะหมดแล้วเหรอหนูอยากให้ให้ให้เจ้าหมาเป็นคนดูดเองเหรอ
ขยับค่ะ
เขย่าอีกแล้วนมมันจะได้นมมันจะได้ผสมกัน โอ้ กินนมอีกแล้วกินนมอีกแล้ว อื้อหืออร่อยไหม อร่อย
สำหรับคลิปนี้ช่องบินไป YouTube ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กระดิ่งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปสิ หนูจะป้อนนม หนูจะนอนป้อนนมให้หมดอยู่เนี่ย